เสร็จแล้วครับ การกรีดยางรถ นี่นะครับ กรีดได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปกลับ ยางรถยนต์ด้วยกันเลยนะครับ เราจะใช้ไม้นะครับ ไม้งาม งัดนะครับ ดูนะครับ ดูตามพ่อเพลินเลยครับทำตามเลยนะครับ เนี่ยครับ เรางัดขึ้นปุ๊บทีเดียว เมื่อเรางัดเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้เท้าด้านซ้าย กดไว้แล้วก็ใช้เท้าด้านขวาเหยียบ เหยียบเหยียบไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไปของมันเองนะครับ ส่วนมือเราก็ดันขึ้นงัดขึ้นนะครับ เมื่อเราได้กระถางแล้วเราจะใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ เช็ดตรงบริเวณ ขอบนะครับ เพราะว่ามันจะมีฝุ่นหรือว่าขี้ดินติดไว้ เวลาทาสีไปมันจะไม่ติด เราต้องเช็ดให้สะอาดก่อน แล้วค่อยทาสี เนี่ยครับคุณผู้ชมดูครับ สวยไหมครับ ทาสีแล้ว สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับกระถางดอกไม้ของพ่อเพลินเสร็จแล้วครับ อันนี้จะวางโชว์เฉยๆนะครับยังไม่ได้ปลูกนะครับ ถ้าจะปลูกเราก็ปลูกใส่ลงกระถางเลยนะครับใช้ดิน เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ